ค่ะวันนี้นะคะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ก็มาให้อาหารมดแดงนะคะ ที่นี่เราจะเลี้ยงมดแดงตามธรรมชาตินะคะ ก็คือใช้ต้นไม้ต้นมะม่วง ต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็จะมีกระดูก อันนี้จะเป็นโครงกระดูกไก่งวงนะคะ ที่เราชำแหละนะคะ เราก็จะเอามาไว้ให้พวกเขานะคะ เอามาแขวนไว้ให้พวกเขา ก็ ที่นี่นะคะ มดแดงจะเยอะมากแต่ละปีเราก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายไข่มดแดงนะคะ ปีละประมาณ 3-4 พันนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าเราก็ ขยายไปเยอะเหมือนกันได้ก็ปีละประมาณ 3-4 พันนะคะ ไม่มากนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นธุรกิจการเลี้ยงมดแดง แค่เราต้องการให้มีส่วนเสริมในเรื่องของกิจกรรมให้เกิด มีรายได้เข้ามาในฟาร์มนะคะ การจัดการของเราก็จะมีการปลูกพลู หรือว่าพริกไทยดีปลีเข้าไปนะคะ ให้กับต้นไม้อาศัยเป็นพี่เลี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ พริกไทยนะคะ อันนี้เลื้อยแล้วก็ต้องหาที่เกาะให้เขานะคะพริกไทยตรงนี้นะคะ นะคะก็ให้คุณลุงเอาเศษเนื้อเศษอะไรใส่ต้นไม้สังเกตดูรังมดแดงนะคะ ด้านบนนะคะเนี่ยค่ะรังมดแดง เนี่ยกำลังทำรังอยู่เลยนะคะ รังมดแดงนะคะเนี่ย เยอะค่ะเยอะ ก็เป็นเนื้อไก่งวงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวไปไว้ที่ต้นมะม่วงนะคะ ต้นมะม่วงอีกต้นนู้นนะคะ ต้นมะม่วงต้น หม่อนนะคะต้นมะม่วงแล้วก็ ต้นใน ไม้ ป่าส่วนใหญ่นะคะ ก็ เลี้ยงแบบง่ายๆนะคะ วิธีการนะคะ การเลี้ยงไข่มดแดงของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูไข่มดแดงที่เราแหย่ไปล่าสุดนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพให้ดู ก็เป็นต้นลำไยนะคะ หลังบ้านนะคะ ก็เอาไว้ในต้นลำไยนะคะ เศษกระดูกเศษอะไรนะคะ เนี่ยสังเกตดูนะคะรังมดแดงนะคะ ที่เราเลี้ยงเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ รังมดแดงนะคะ เนี่ย พื้นที่ที่เป็นอินทรีย์นะคะ จะสังเกตว่าจะมี มดแดงเยอะนะคะ มดแดงเยอะ ก็เราจะเลี้ยงมดแดงแบบนี้นะคะ เอาไว้ใกล้ๆบ้านนะคะ แล้วก็เวลาถึงเทศกาลแหย่ไข่มดแดงเราก็มีไข่มดแดงกินแล้วก็เหลือก็ขายนะคะ ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ค่ะ